กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่อง BStudio Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาสร้าง Portfolio ที่ใช้โปรแกรม เอ ไอ ในการออกแบบกันง่ายๆนะครับ ซึ่งตัวนี้จะค่อนข้างทันสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องมือจะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา create เป็นพอร์ตลักษณะของ create ไฟล์เป็น เอ สี่ ก็แล้วกันนะครับ กด new นะครับ ไฟล์ new ขนาด เอ สี่ นะครับ อันนี้จิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ จิ้ม เอ สี่ บริเวณนี้ได้เลย ขนาดเป็นพิกเซลนะครับ ขนาดจะอยู่เท่านี้เลยนะครับ คุณภาพอยู่ที่ สามร้อย นะครับ แล้วก็กด create นะครับ รอประมวลผลสักครู่นะครับโอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวที่เราจะทำการออกแบบนี้เราจะใช้เครื่องมือแค่ไม่กี่อันนะครับ ก็เครื่องมือหลักๆเลยก็คือตัว pentool นะครับ เครื่องมืออันที่สองก็คือตัวสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราจะใช้แค่ตัววงกลมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไอใช้ตัว pentool ก่อนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราจะทำการทำความโค้งตรงนี้ก่อนนะครับเราจะทำความโค้งก่อนนะครับ เอาจะประมาณนี้นะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดนะครับ พอคลิกแล้วเราก็จะทำการเอาแต่เส้นก่อนนะครับ กด อี เอส ที นะครับ อี เอส ซี ก็คือยกเลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นสโตรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปิดตัว fill นะครับ ดังนั้นเราจะได้เส้นสโตรกสีเลือกเป็นโทนสีเป็นสีดำก็แล้วกันนะครับเอาเป็นสีดำก่อนเพื่อมองง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมาเติมสีพวกนี้กันยังไงนะครับ แล้วเราก็ทำการขยับ เราก็ทำการขยับให้เส้นมันชิดกับตรงนี้นะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับ โดยใช้ pentool ออกมาด้านล่างบ้างละทีนี้ รอบนี้ผมจะทำการออกนอกพื้นที่เลยนะครับผมจะลองทำการให้มันแบบออกนอกพื้นที่ โอเค เดี๋ยว cancel ก่อนนะครับ ออกนอกพื้นที่นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ โค้งอยู่ประมาณนี้ แล้วก็กด อี เอส ซี เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่ม อี เอส ซี แล้วก็คลิกอีกรอบหนึ่งนะครับ pentool อีกรอบหนึ่ง ทำเป็นลายเส้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กะประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมจะใส่เป็นสีขาวบริเวณนี้ โอเค กด อี เอส ซี ครับ เราก็จะได้เป็นเส้นที่โผล่กินเนื้อออกมาบริเวณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้น โค้งประมาณนี้นะครับ ใช้ pentool เหมือนกันนะครับ รอบนี้เอาเลยเลยนะครับ เอาเลยบริเวณนี้เลยนะครับ กด อี เอส ซี เหมือนกันนะครับ อาจจะดูแล้วงงๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคการเติมสีมาให้ดูกันนะครับ โอเค ต่อไปเราจะตีกรอบเขาครับ ตีกรอบ อย่าลืมตีกรอบนะครับ ถ้าเกิดไม่ตีกรอบเราจะไม่สามารถที่จะเติมสีได้นะครับ อันนี้ผมใช้สี่เหลี่ยมในการ ตีกรอบทั้งหมดนะครับ โอเค ผมตีกรอบแล้วนะครับ ทีนี้เรามีวิธีการมาเติมสีเหมือนเล่นโปรแกรมเติมสีเลยนะครับ เราจะคุมทั้งหมดนะครับ เราจะคุมทั้งหมดอ่ะก่อนที่เราจะเติมสี เดี๋ยวผมเอารูป portfolio ของเรามาก่อนนะครับ สมมติ เป็นรูปผู้หญิงนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เอาเข้ามาใช้งานนะครับ โดยที่รูปผู้หญิงนี้เราจะทำ ไกด์ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำไกด์ออกมาว่า จะวงกลมอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับ ใส่รูปผู้หญิง กด Shift ค้างไว้นะครับ เพื่อให้คงสเกล วงกลมนะครับ แล้วก็ขยับนิดหน่อย ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ทำการกด Alternate ค้างไว้เพื่อที่จะก๊อปออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ วงกลมแล้วเราก็ เอามาวางตามพื้นที่ที่เราต้องการนะครับผมจะยืดผู้หญิงให้เต็มๆก่อนนะครับ ให้อยู่ประมาณแนวนี้นะครับ พอได้แล้วผมจะทำการ คลิกวงกลมนะครับ แล้วก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกตัวที่รูปภาพอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิกขวาครับ เพื่อที่เราจะ crop เขานะครับ ก็คือ clipping mask นั่นเองนะครับ พอเรา clipping mask มันก็จะได้ขนาดวงกลมที่เท่ากันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่บริเวณนี้แหละครับ ผมแยกออกมาข้างนอกก่อน โอเค ผมแยกออกมาข้างนอกก่อน โทนสีที่เราจะใช้นะครับ โทนสีที่เราจะใช้ในครั้งนี้ก็จะอาจจะเป็นใช้โทน สีส้มก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีพวกโทนสีส้มให้มันแบบคล้ายๆหมวกนะครับ แล้วก็ออกเหลืองๆด้วยนะครับ อาจจะมีสีเทาเข้าไป สีดำเข้าไปนิดหน่อยนะครับ โอเค วิธีการเติมสีก็ไม่ยากนะครับ เราต้องมั่นใจก่อนว่าเราใส่กรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ใส่กรอบเราจะไม่สามารถเติมสีได้ ก็เปรียบเสมือน เอ่อมีรอยรั่วนั่นเองนะครับ อย่าให้เกิดรอยรั่วนะครับ ถ้ารอยรั่วเราก็ไม่สามารถที่จะเติมสีได้นะครับ โอเค ก็เริ่มกันเลยนะครับ คุมทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนละ อ่า เครื่องมือตัวนี้นะครับ Sharp Build นะครับ Shape Build คลิกเลยนะครับ แล้วเราลองเอาเมาส์ไปวางนะครับ เราจะเจอว่าเราสามารถเทสีบริเวณไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ผมจะเทอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็คือจิ้มที่สีด้านขวามือที่เป็นหน้าตาของ Color ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกสีลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสี สีเหลืองสดก่อนก็แล้วกันนะครับ เลือกสีเหลืองสดเลยนะครับ เอาแบบ สดๆเลยนะครับ อพอผมเลือก มั่นใจว่าเป็นสีเหลืองตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จิ้มเลยนะครับ แล้วเขาก็เอาจะเทสีให้นะครับ ต่อไปอันอันนี้เราจะเอาเป็นสีออกส้มนะครับ เพราะว่าตามหมวกนะครับ ตามหมวกเราจะออกส้มๆนิดนึงนะครับ จิ้มเลยนะครับ ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ สีส้ม ตอนนี้เราใช้เครื่องมือตัวนี้ค้างอยู่นะครับ ต่อไปด้านล่างนี้เอาสีอะไรดี ด้านล่างนี้จะเอาเป็นสีเทาก็แล้วกันนะครับ อาจจะมีความทึบลงไปนิดนึงนะครับ สีเทาออกดำถ้าถ้าปรับตัวนี้ไม่ได้ก็เล่นด้านบนก็ได้นะครับ เลือกที่เทาด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ พอจิ้มที่เทานี้ปุ๊บเราก็จิ้มอย่างนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ดังนั้นมันเป็นสีขาวพื้นหลังโปร่งอยู่แล้ว เราก็ต้องเติมเพื่อความชัวร์นะครับ เราก็เลือกที่โหมดสีขาวแล้วก็จิ้มให้เขานะครับ จิ้มให้เขาอาจจะมองไม่ออกเพราะว่าเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ ต่อไปตรงวงกลมนี้เราจะ เอาแต่เส้นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เลือกที่ move tool นะครับ selection tool เลือกที่ selection tool ทีนี้เราก็จะมาเฉือนพวกเส้นพวกนี้ออกนะครับ คุม แล้วก็กด delete นะครับ เส้นที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ คุมแล้วก็กด delete นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อันนี้วิธีนี้ต่อไปมันเป็นเส้นพวกนี้มันดูรกๆนะครับ เดี๋ยวผมปรับตัวนี้ก่อนนะครับ ปรับเส้นตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ แต่ก่อนที่จะปรับเส้นเดี๋ยวผมจะเอาพวกเส้นสโตรกสีดำออกก่อนนะครับ คุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ ปิดไปเลยนะครับ ปิดเส้นสโตรกไปเลยนะครับ ดังนั้นก็จะไม่มีเส้นสโตรกแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น เส้นสโตรกสีดำก็ได้นะครับ ผมเลือกเส้นสโตรกสีดำเอาสีขาว โทษทีครับ สีขาว แล้วก็ปิด fill เข้าไปนะครับ เลือกขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ ให้มันยื่นออกมาใหญ่ๆเลย อ่า มันจะยื่นออกมาสังเกตว่ามันจะมันจะยื่นออกมาด้านนอกนะครับ แล้วเราก็เอารูปภาพ พอร์ตของเราเข้ามาวางไว้ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ชัวร์ว่าอยากให้มันยื่นกว่านี้ก็สามารถที่จะ จิ้มใหม่นะครับ อ่า จิ้มใหม่ ผมขยับก่อนนะครับ เอาล่อไปสัก สามสิบ เลยก็ได้ครับ แล้วก็เอารูปมาวาง ทีนี้เราจะแต่งอะไรได้อีก ต่อไปเป็นการตกแต่ง ตอนนี้ดูยังดูภาพเป็นแบบ ปกติอยู่นะครับ สอง ดี ปกติอยู่ เราอาจจะใส่เงาให้เขาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่เงาในช่องหลืบตรงนี้นะครับ จิ้มที่ตัวสีส้มนี่เลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ Effect เงานะครับ Stylish นะครับ แล้วก็ Drop Shadow Drop Shadow นะครับ แล้วก็ดูแกน X แกน Y Blur แล้วก็ Opacity ได้เลยนะครับ ในการปรับ Option พวกนี้นะครับ แกน แกน Y ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปรับแกน Y ก่อน เอาเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็แกน X แกน X โอเค ลบแปดนะครับ ลบแปด สี่ ห้า นะครับ เบอร์ห้า เอาเบอร์กว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ opacity เอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้มันชัดมากนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค พอได้แล้วกดโอเคครับ พอได้แล้วกดโอเค ต่อไปจะทำตัวสีขาวนี้บ้างครับ ตัวสีขาวเราก็ทำให้มัน อยู่ด้านนอกสุดด้านบนสุดก่อนนะครับ ก็คือ ปรับเป็น bring to front นะครับ ด้านนอกสุดแล้วก็คลิกที่ตัวสีขาวนะครับ เลือกที่ Effect เหมือนเดิมนะครับ Blur อ่ะโทษทีครับ เลือกที่ Effect แล้วก็ Stylish แล้วก็ Drop Shadow นะครับ อันนี้เราจะเอา เงาไปอยู่ด้านในนะครับ เราต้องย้ายเขานะครับ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ย้ายแกน x นะครับ ย้ายแกน x ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ลบสิบเอ็ดนะครับ กดโอเค ทีนี้ได้ตรงนี้แล้วใครจะปรับตัวสีเทาก็ได้อีกนะครับ หรือจะปรับ ที่สีขาวกรอบรูปตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับสีเทาดูนะครับ ว่าจะสวยอยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะลองปรับสีเทาให้มันอยู่ใต้ เงาเหมือนเดิมนะครับ Stylish แล้วก็ Drop Shadow นะครับ โอเค ก็จะ ไม่มากนะครับ ใส่ให้เบลอเขา ใส่เบลอให้เขาเยอะๆเลยนะครับ สักเก้าโอเคครับ พอได้แล้วกดโอเค หนึ่ง แล้วก็ลบสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ กดโอเค อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้เป็นมิติแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นมิติของชิ้นงานแล้ว ทีนี้องค์ประกอบของภาพเราก็จะมาทำการ เก็บรายละเอียดนะครับ ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ว่างนะครับ อย่างภาพนี้เราจะเอาเนื้อหาอยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อให้เติมเต็มนะครับ อันนี้อาจจะมีความว่างนิดนึงก็ใส่เป็นนิดนึงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะหาฟอนต์สวยๆก่อนนะครับ พิมพ์เข้าไป Portfolio นะครับ เลือกที่ตัวฟอนต์นะครับ แล้วก็พิมพ์จากด้านนอกก่อนนะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็ยืดออกมานะครับ กดชิปแล้วก็ย่อตามอัตราส่วนที่เราต้องการ โอเค ผมจะวางบริเวณนี้นะครับ Portfolio อาจจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีขาว ก็จะมีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์สวยๆนะครับเปลี่ยนฟอนต์สวยๆ ต่อไปก็อาจจะเล่นคำอีกนะครับ เล่นคำแล้วก็ย่อให้เขานิดนึง ดูว่ามันมีอะไรอะไรเงี้ยครับ อาจจะพิมพ์มั่วๆให้ดูก่อนนะครับ เพื่อเห็นองค์ประกอบภาพแล้วก็จัดสเกลนะครับผมจะจัดสเกลให้ดูเป็นตัวนี้คือ title นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือพวกรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ มันจะได้ดูมีความ smooth กันนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำให้มันย่อยลงไปอีกก็ทำได้นะครับ จะพิมพ์คำว่าโอเค ถ้าเกิดมองไกลๆก็จะดูค่อนข้างที่จะองค์ประกอบค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาเรียงจุดช่องว่างพวกนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็อาจจะหาโลโก้ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่เป็นก๊อปขึ้นไปก่อนนะครับ ก๊อปขึ้นไปก่อน อาจจะสมมุติเป็นโลโก้อะไรเงี้ยครับ เราก็จะเอามาแปะบริเวณนี้ได้นะครับอาจจะเพิ่มเพิ่มคำเข้าไปนะครับ เพิ่มคำเข้าไป ตัวนี้ก็จะดูว่างๆเหมือนกันนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันดูจัดเต็มไปเลยนะครับ อันนี้ใครสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ อาจจะไปเปลี่ยนคำเอานะครับ โอเค ดูการจัดองค์ประกอบแล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะปิดช่องนะครับ อันนี้เราก็อาจจะเพิ่มพวกลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ พวกไอคอน หรือว่าออกแบบเองก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะออกแบบ ไอคอนให้มันดูมีความรกๆนิดนึงนะครับ ให้มันมีความรกๆตานิดนึงนะครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยม ใช้เป็นตัวหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ก๊อปลงมา แล้วก็ก๊อปขึ้นไปตัวนี้นะครับ ตัวหกเหลี่ยมตัวนี้ก็อาจจะย่อให้มันเป็น สลับสลับกันนะครับ มีเล็กบ้าง มีใหญ่บ้างนะครับ กดชิปค้างไว้ในการย่อ อ่า ส่วน ทั้งสี่ตัวนี้ก็อาจจะทำ opacity ให้เขาจางบางลงนะครับ ปรับด้านบน บางลงนิดนึงนะครับ ถ้าใครดูแล้วว่ามันยังแปลกๆอยู่ก็อาจจะทำให้มันเหลือแต่เส้นสโตรกก็ได้นะครับ กดสลับตัวนี้ แล้วก็ใส่น้ำหนักของเส้นสโตรกให้ใหญ่ๆเลยนะครับ ซูมออกมาก็จะเห็นแล้วว่ามัน มีความซับซ้อนขึ้น opacity ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มอีกนิดนึง ตรงนี้ว่าง นี่ ก๊อปเข้าไปนิดนึงตัวนี้ นะครับสามารถตกแต่งพวกนี้ได้เลยนะครับ พวกไอคอนต่างๆ ส่วนบริเวณนี้ก็สามารถที่จะดัดแปลงได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราใส่ว่างๆตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งครับ จะใช้เป็น symbol ก็แล้วกันนะครับ symbol ที่อยู่ในตัวโปรแกรมไปที่ Windows นะครับ หาคำว่า symbol นะครับ Symbol กดออกมานะครับ symbol เราจะไปเลือกที่ตัวรูปหนังสือขั้นตัวนี้ครับ คล้ายๆหนังสือห้องสมุดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตัวไหนสวยที่สุดนะครับ เอาเป็น เดี๋ยวลองดูชาร์ตก่อนนะครับ อ่า พอได้ชาร์ตอย่างนี้มาแล้วลองยืดลงนะครับ แล้วก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผลัดไปเรื่อยๆ อาจจะเอาเป็นลักษณะของคล้ายๆไอคอนสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เกี่ยวข้องกับการสมัครงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะหาเป็นตัว mobile อ่าเจอแล้วครับตัว mobile ตัว mobile จะเอาเป็นขาวๆก็แล้วกันนะครับ สีขาวๆเอาเป็นรูปบ้าน รูปบ้านดึงออกมาเลยครับ ดึงมาไว้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เอารูปนี้นะครับ แล้วก็ดึงอีกสักรูปหนึ่งรูปอีเมลก็แล้วกัน อ่า พอได้แล้วก็ย่อไว้ก่อนนะครับ เราจะเอาพวก symbol มาเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ แล้วก็เรียงกันนะครับ โดยที่วางสเกลให้มันเท่ากันนะครับ พยายามให้มันเท่ากัน โดยที่ดูจากสเกลสีชมพูตัวนี้นะครับ หรือใครจะกด shift ค้างไว้ก็ได้นะครับ กด shift ค้างไว้แล้วก็คุมอย่างนี้ทั้งหมด แล้วก็เล่น เล่นที่การจัดสเกลก็ได้ เดี๋ยวผมลองขยับให้มันเท่ากันนะครับ กด shift ค้างไว้แล้วก็ย่อนะครับ ผมจะเอามาแปะบริเวณนี้ แล้วก็ซูมนะครับ Company name มีเยอะแยะเลยครับ ลอง เล่นๆดูนะครับ โอเค ถ้าดูแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเราจะเริ่มจากการ ใช้ตัว pentool เข้ามานะครับ ทุกอย่างนี้ใช้จากในโปรแกรมหมดเลยนะครับ ยกเว้นรูปภาพที่เราเอามา clipping mask เท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะรับรองว่าการใช้เครื่องมือแนวนี้เอามาใช้ใน เอ ไอ จะดีกว่าใน Photoshop นะครับ ซึ่งใน Photoshop ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะมีความยุ่งยาก ซับซ้อนขึ้นไป สอง step หรือ สาม step นะครับ แต่ถ้าเกิดทำในโปรแกรมที่ถูกต้องแล้วก็ ที่ตอบโจทย์มันก็จะมีความไวอย่างเงี้ยครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ถ้าทำแล้วก็จะจบประมาณไม่ถึง สิบห้า นาทีนะครับสำหรับปกนี้จริงๆนะครับ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ พอ มีสถิติขึ้นมาสูงๆ เดี๋ยวผมจะอัดเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ทำเป็นเรียบเรียงให้ใหม่นะครับ โอเค ไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ